นั่นนะโดนนั่น
มาแล้วครับ เรียบร้อยครับนะ ไหลแล้วครับนะ ครับก็วันนี้มารับเสื้อครับกับทุ่นนะครับทุ่นเป็นของนเวนะครับนเวทุ่นร้อยหนามนะครับแล้วก็เสื้อนะครับ นี่ไป น้าปายมาส่งมอบให้นะครับน้าปายจากช่องหลิวริมคลองครับนี่เป็นเสื้อนะครับ
เสื้อทีมหลิวริมคลอง
เสื้อทีมนะครับหลิวริมคลองนะครับ
โอเคครับ
รับมอบเรียบร้อยครับไงเดี๋ยวไปดูผลงานครับ
แล้วก็เปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวมาดูกันเลยครับโอเคครับไปครับ
ครับครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับมานะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลงตกกันนะครับวันนี้ตกเป็นระยะ36นะครับเป็นบาลานซ์นะครับนี่นะครับเสื้อนะครับ เสื้อน้าปายหลิวริมคลองนะครับ เข้าทีมน้าปายนะครับหลิวริมคลองแล้วก็เดี๋ยวไปดู น้าปายกับน้ากอล์ฟกันนะครับที่จัดอุปกรณ์กันอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันนะครับ วันนี้ไปครับ ก็ดีนะครับน้ากอล์ฟนะครับจัดเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับนี่ครับน้ากอล์ฟครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับน้ากอล์ฟครับก็ตกระยะเดียวกันนะครับ36นะครับ
วันนี้ตก36นะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะใช้เป็นคันสไลด์นะครับเบสอ่อนนะครับ ประมาณ 3 เฮดนะครับ
การสไลด์นะครับ 3 เฮดนะครับวันนี้น้ากอล์ฟตกเป็นไม้ตายก่อนนะครับ
ใช่ครับตรงไปไม่ตายก่อนครับ
ไม้ตายตะขอเดียวกันนะครับไปครับ ยังไงเดี๋ยวไปดูน้าปายต่อครับ อันนี้เป็นน้าปายนะครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์นะครับน้าปายนะครับ จากช่องหลิวริมคลองนะครับวันนี้น้าปายพาเปิดหมายนะครับ เปิดหมายใหม่นะครับเพราะผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับแล้วก็มีน้าปายนำเสื้อกับทุ่นมาให้นะครับ ก็ไงก็ขอบคุณน้าปาย
ครับผม
ไว้ก่อนเลยนะครับ
ครับครับครับ
ยังไงเดี๋ยวไปเตรียมของครับ
ยินดียินดี ยินดีรับน้องใหม่เข้าทีมครับ
ครับไปครับเตรียมของครับ นี่เตรียมของเสร็จบางส่วนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปตก ลุยกันเลยนะครับ มีเสียงรบกวนก็ขออภัยนานๆด้วยครับไปลุยกันครับ ก็วันนี้สำหรับเหยื่อที่เราใช้นะครับ เหยื่อที่เราใช้ก็จะเป็นของเหยื่อเราไม่เหงานะนะครับของน้าปายนะครับจากช่องหลิวริมคลองนะครับ แล้วก็เป็นทุ่นของนเวนะครับทุ่นร้อยหนามนะครับ นี่นะครับยังไงเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวรอติดตามผลงานกันนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูครับนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานกันครับหมายแรกครับมา ก็ตกเป็นระยะ36นะครับตกเป็นบาลานซ์นะครับระยะ36ก็เป็นสายเมน10ปอนด์นะครับสายหน้า8ปอนด์ ทุ่นเป็นของนเวนะครับทุ่นร้อยหนามนะครับ แล้วก็ วันนี้ตกบาลานซ์นะครับ เดี๋ยวมารอดูผลงานครับนี่ไม้แรกเลยครับ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยนะด้วยนะครับ ซูมไปดูทุ่นกันนะครับ ไม่รู้จะเห็นไหมนะครับ เห็นนะครับ ได้แล้วครับนะ
มาแล้วครับตัวแรกของน้าปาย
นี่นะครับ
สวยงาม
โอ้วิ่งดีครับ แรงดีครับ มา อึ๊บ นาดูครับนี่ครับ
นี่นะแจ็คนั่งน้ำลายไหล
ตะเพียนนะครับ สายสวยๆครับตัวแรกครับไปครับมานะเดี๋ยวดูตัวไปครับ ไปครับไปดูกันต่อครับนะ คุณเซ็ตตัวเรียบร้อยครับมานะ
โดนแน่เว้ยเม็ดนี้ ดูทรงแล้ว นั่นนะโดนนั่นไงว่าแล้ว
มาแล้วครับมานะมาแล้วครับ
ดูทรงแล้วโดนจริงๆ
มาแล้วครับโดนแน่ๆ นะแจ็คบอกโดนแน่ๆนะครับ
ถ้าน้าแจ็คไม่บอกนี่อดนะเนี่ย บอกเลย
<laughs> แจ็คบอกโดนแน่ๆ
นี่แหละเทียนแจ็คละ
โอ้หลุดพอดีเลยครับมานะ
ไปก่อนครับน้าปายครับสวัสดีครับ
ครับผมโชคดีครับสวัสดี
น้าแจ้วดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับแจ็ค
ครับ
มันหมานครับทุกคนครับ
ครับขอบคุณมาก
นี่นะครับ
สวัสดีครับ
ครับแจ็ค นี่นะครับนะ
เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันนะ
ตัวกำลังสวยเลยครับ
ชื่ออะไรกันบ้างก็ไม่รู้เดี๋ยวแอดเฟซเป็นเพื่อนครับ
ผม
ชื่อกอล์ฟครับ
เฟซบุ๊กอะไรครับ
กิติทัศน์กอล์ฟครับ
กิติพัฒน์
กิติทัศน์
กิติพัฒน์
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับโอ้ย
นี่นะครับนะ
สบายสบายครับ
สายสวยนะครับสายเดียวกับตัวแรกเลยนะครับไปครับเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ หลุดนะครับนะดูเกล็ดนะครับ ดูเกล็ด ดูเกล็ดนะครับนะ นี่นะครับ ดูเกล็ดนะครับ เกล็ดเท่านิ้วโป้งเลยครับ นี่นะครับ ไปครับไปดูตัวไปครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูตัวไปครับ ตัวเมื่อกี้ก็หลุดไปนะครับ วัดได้มาแต่เกล็ดนะครับเมื่อกี้ ดูตัวไปนะครับ ทุ่นเสร็จตัวเรียบร้อยครับนะ มีอาการอยู่นะครับครึ่งข้อนะครับ กดอยู่ครึ่งข้อ โดนครับบอกนี้โดนแล้วนะ นี่ครับ ปลาตะเพียนนะครับ นี่ครับ ปลาตะเพียนไซส์สวยนะครับนะ ไปครับเดี๋ยวดูต่อไปครับนะ ไปลุยกันต่อครับนะ
ยังกำลังตั้งทุ่นอยู่ครับ บาลานซ์ไม่ค่อยเก่งครับตั้งทุ่นไม่ค่อยเก่งครับ
ถ้าอย่างนั้นต้องพิถีพิถันเลย
ครับเนี่ยครับได้แล้วครับเพิ่งจะได้ครับ
นั่นแหละแจ๋วเยี่ยม
ทุนเสร็จตัวเรียบร้อยครับนะ
ใช้ความปราณีตหน่อย
ครับ
เรียบร้อยครับนะไหลจมไปนะ นี่นะครับ ปลาตะเพียนนะครับ ไซส์ดีนะครับนะ นี่ครับไซส์2ตัวโลที่อาจารย์บอกนะครับ เรียบร้อยครับนะ หลุดไป1ตัวนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูตัวไปครับ จมแล้วนะ ไม่หาตอนวันไม่เห็นตอนวันนะครับดูนะครับนะ มีไซส์นะครับไม่รู้ปลาอะไรนะครับ น่าเป็นปลานิลครับนะ เดี๋ยวนะดูนะครับ นี่นะครับ สายกำลังสวยเลยนะครับ ไปครับเดี๋ยวดูต่อไปครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อกันนะ มีเสียงดังรบกวนหน่อยนะครับนะ พอดีอยู่ติดถนนเลยนะครับนะ ก็จะมีเสียงดังรบกวนหน่อยนะครับต้องขอโทษนะด้วยนะครับ ไหลนะครับนะไหลจมครับ มีใจอยู่ครับนะ
นวลจันทร์นวลจันทร์
น่าจะนวลจันทร์ครับ
คันไว้ คันไว้ นั่นแหละตั้งคันเดี๋ยวคันมันทำงานของมันเอง
มีไซส์อยู่ครับนะ
อยู่แล้วครับ เดี๋ยวนวลจันทร์ไซเล็กเข้ามาด้วยครับอ้าวได้เข้าเหมือนกันครับนวลจันทร์
<laughs> น่าจะเป็นเมื่อกี้ปลายบอกน่าจะเป็นนวลจันทร์นะครับ ดูนะเดี๋ยวค่อยๆคัดปาก ใส่ปากปลากันนะครับ
ได้ครับเหมือนกันครับได้ไซเล็กครับ
ดูนะครับ
เดี๋ยวถ่ายมุมไกลให้นาการเขาหน่อยนะครับ
ได้ครับครับ
มุมอาจจะแคบหน่อยนะครับ จำกัดพื้นที่นิดนึง
นวลจันทร์ นี่นะครับนะ
ปลาอะไรครับนาการ นวลจันทร์
นวลจันทร์นะครับ สายสวยครับนะ โอเคครับไงเดี๋ยวดูตัวไปครับ อยู่นะครับนะ อยู่นะครับ อยู่นะครับมาดูปลาอะไรนะครับนะเดี๋ยวดูกันนะครับ อยู่นะครับ โอ้เกี่ยวหลังปลาตะเพียนมาครับ เกี่ยวหลังมานะครับเอาไม่ใช่ครับไม่ใช่เกี่ยวหลังเกี่ยวปากครับ เกี่ยวปากครับ นี่นะครับนะ เกี่ยวปากมานะครับ ปากบนนะครับปากบน
โอเคโอเค
ปากบนนะครับปากบน เมื่อกี้เอ็นมันไปพันหลังนะครับ
ถือว่าได้อยู่
นี่ครับเดี๋ยวให้นะดูนะครับ อึ๊บ นี่นะครับ นี่นะครับปากบนนะครับ ครับก็นี่เดี๋ยวดูผลงานของวันนี้นะครับตอนเย็นแล้วนะครับผมจะกลับแล้วนะครับ นี่ผลงานของวันนี้นะครับ มีปลานวลจันทร์นะครับปลานิลแล้วก็ปลาตะเพียนนะครับ ก็มี ปลาสร้อยนะครับปลาสร้อยนกเขา ครับผมแล้วก็วันนี้นะครับ หมดเวลาของวันนี้แล้วนะครับเย็นแล้วครับเดี๋ยวจะกลับกันแล้วนะครับ ก็งั้นก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ทางน้าปายนะครับจากช่องอยู่ริมคลองแล้วก็น้ากอล์ฟนะครับจากช่องกอล์ฟฟิชชิ่ง แล้วก็ผมนะครับ การนะครับจากช่องการ Like Fishing นะครับงั้นก็ติดตามเป็นกำลังใจรับชมพวกผมด้วยนะครับสวัสดีครับ